ทุกคนคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ นี่คือต้นบับเบิ้ลนะคะ ที่หัวเขาแม่ปูทำหลงไปไว้อยู่ในดินกองดินนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาดินที่จากการปลูก บอนสีนะ มาเพาะหมากเตี้ย นี่ค่ะทุกคน ปรากฏว่าบับเบิ้ลแม่ปูเขาก็ออกมาตรงนี้ นี่เขาออกมากับหมากเตี้ยนะคะทุกคน แล้วคือ ที่เขาบอกว่าการปลูกบอนสีนี้จะปลูกง่ายมากนะคะทุกคน เห็นไหม นี่หัวเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ครึ่งหนึ่งของ ทุกคน ก้น เขาเรียกอะไร ก้นถุงเลยนะเนี่ย เขายังงอกออกมาได้นะ โอ้สุดยอดมากเลย